ชายคนนี้ทำทีเป็นเข้าไปสั่งซื้อโรตีทอดในขณะที่พ่อค้ากำลังวุ่นอยู่กับการทอดแป้งในกระทะ ระหว่างนั้นเขาอาศัยจังหวะที่พ่อค้าเผลอแอบหยิบแป้งหนึ่งกำมือแล้วยัดใส่กระเป๋าเสื้อไว้อย่างแนบเนียน จากนั้นเขาก็ตรงไปที่กระถางต้นไม้ แล้วใช้รองเท้าถูรอยสีขาวๆออกอย่างแรง ก่อนจะรีบมุ่งหน้าไปยังรั้วบ้านของตัวเอง เขาวางโรตีที่ซื้อมาไว้บนรั้วก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา ลงมือเช็ดคราบสีขาวที่ติดอยู่บนรั้วบ้านจนหมดจด เมื่อแน่ใจว่าสะอาดดีแล้ว เขาจึงแอบย่องเข้าไปในบริเวณบ้านของเพื่อนบ้านข้างๆ พร้อมกับคอยสอดส่องให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็น แล้วจัดการโปรยแป้งที่แอบหยิบมาไว้ตามมุมกำแพง แถมยังโรยไล่ไปตามแนวรั้วและกระถางต้นไม้ด้านนอกอีกเล็กน้อย เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาก็รีบกลับเข้าบ้าน แต่ทันทีที่มาถึงหน้าประตู เขากลับเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินก้มหาอะไรบางอย่างอยู่ ชีวอนรีบหลบเข้าหลังกำแพงเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์ทันที และเขาก็ได้รู้ว่าชายคนนั้นกำลังแกะรอยตามคราบสีขาวบนพื้นอยู่ ซึ่งรอยเหล่านั้นกำลังนำทางตรงมายังบ้านของเขาเอง ชีวอนไม่รอช้ารีบหลบเข้าบ้านและปิดประตูเงียบ เขาแอบอยู่หลังประตูคอยจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของชายแปลกหน้าคนนั้นอย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้ชายคนนั้นมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านเขาแล้ว เขามีท่าทีลังเลและไม่กล้าวู่วาม เพราะรอยสีขาวเจ้ากรรมดันมาหายไปตรงหน้าประตูบ้านชีวอนพอดี เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าชีวอนคือคนที่เขากำลังตามหาอยู่จริงหรือไม่ และเพื่อไม่ให้เป็นการจับผิดคน เขาจึงตัดสินใจเดินย้อนกลับไป ทว่าเมื่อชายคนนั้นเดินกลับไปถึงรั้วหน้าบ้านเพื่อนบ้าน เขาก็เริ่มตรวจดูอีกครั้ง จนได้พบกับแป้งที่ชีวอนเพิ่งจะโรยเอาไว้ ชีวอนเริ่มทำตามแผนหลังจากที่ชายแปลกหน้าติดกับชายแปลกหน้าเดินสะกดรอยตามแป้งไปตั้งแต่ตรงมุมกำแพง จนในที่สุดเขาก็ไปพบกองแป้งที่ชีวอนจงใจโรยทิ้งไว้ที่หน้าประตูบ้านของเพื่อนบ้าน ชีวอนแอบมองผ่านช่องประตู เห็นชายคนนั้นรีบจากไปทันทีหลังจากพบรอยแป้งที่หน้าประตูอีกหลัง เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย ชีวอนจึงค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอกในที่สุด